เด้อค่ะพี่น้อง
แดง ใส่ทั้งของต่ำทั้งของสูงเลยครับมื้อนี้ <laughs>
เน้นๆเลย ผักพี่น้อง
อ่าหอนตึงแล้วบัดนี้
อีตูลาวตูดีเฮาค่ะ อืมอาหารบ้านเฮา
เจ้าพี่น้องเลย กินเบิดนี้ก็ใหญ่ภายในมื้อเดียวแล้วนี่ สวัสดีครับผมเจอกันอีกมือด้วยครับ เดี๋ยววันนี้มาเก็บผักขะแยงได้ออมผักผักอีออมครับผมผักขะแยง นี่ขางน้องด้วยครับนี่ น้องนี่เกิดลายแห้งพี่น้องผักขะแยง
พี่น้อง
เป็นเฟื่อยเลย
หลาย
ลายคักลายเนี่ย
ปูนล่ามไปปุ่นค่ะฟังน้องพี่น้องสวัสดีค่ะ
เจอกันช่วงบ่ายๆด้วยครับมื้อนี้
เก็บผักกระแยง ไปใส่แกง หน่อไม้ค่ะพี่น้อง เบิ่ง
หลายคักเนาะ อยู่นี่อู้หลายแห้งเพราะว่า
พ่อใหญ่แล้วเอามามา ปลูกอยู่ฟังหนองค่ะบัดนี้ เขาสิมักดินหนองเนาะดินขี้ตม
มันก็เลย เออ ต้นนี้บ่แม่นบ่อนเกิดเองนะครับเอามาปลูกแต่ว่า
ล่าม
มันก็เป็นดินขางหนองนะมันก็เลยเกิดตามธรรมชาติไปเลยบัดนี้
เกิดล่ามไปเลยค่ะพี่น้องมึง
เกิดหลายครับ
เกิดหลายงามก็งามฟังคุณกับแมนด้วยค่ะทั้งหลัง
มาขอเพิ่นครับพูนเจ้าของสวนเพิ่นพุ่น
มาขอพ่อใหญ่พี่น้อง <laughs> เพิ่นเอามาปลูก
เพิ่นอยู่พุ่น <laughs> เพิ่นเอามาปลูกไว้
เพิ่นมาเก็บเอาโหลดเพิ่นนะ อื้องามแฮง
งามเลยเนาะดินมันมันได้น้ำนี่
ในน้ำ
น้ำแบบน้ำธรรมชาติเลยเด้ครับเป็นธรรมชาติเลย
เขามักดินนี่แหละดินขี้ตมมีน้ำแน่นอน ดินฝั่งหนอง
อยู่นี่เพิ่นก็ปลูกไว้หลายอย่างเลยครับเพิ่นสิปลูกตลอดเลย
ปลูกหลายอย่าง บักพริกเขือ
พริกก็มี ผักนี่ใช่ผักอันนี้ไหม
ผักไข่ไงผักอิหยังก็
ผักพายไง
ผัก
เคลื่อนผักหยังกับพ่อใหญ่
กันกันจ้องกันจ้องเขา
จอง
ผักกระจอง
ดอกเขา
ไทยชาติจ้องกับภาษาไทย
ที่
เพิ่นว่าเก็บไป
แก้วป่นเนาะ
เก็บไปแจ่วโลด
เบิ่งเขาออกทีวีมันนั่นเขาเอา เอาดอก เอาดอกก้านจอง ผสมไข่ทอด
อืม
ผู้เฮ็ดหาครับ
เฮ็ดข้าวเฮ็ดหาติ
แต่ว่าคือสิแซ่บของเขาอยู่ มันบ่เฮ็ด
ตัวนี้มีแต่มีแต่ปลูกก็ได้พี่น้องแต่ว่าปลูกเทื่อเดียวมันก็ ขยายไปเองเนาะ ขยายพันธุ์ไปเองเลย
เป็นนางปลูก ไปสิปลูกหยังต่อบุ
พี่เจ้าของสวนเพิ่น
มันก็ใหญ่
ปลูกแตงปลูกอันนี้แหละหอมแบงมันยังเลยมันนี่แหละบัดนี้
นะ
ไปเรื่อยๆ
ปลูกไปเรื่อยๆ
บ่ได้รด บ่ต้องรดน้ำเนาะพ่อใหญ่เนาะแต่ดินดีดีเด้อแถวนี้
บ่
มึงบะเขือเทศ
เกลือเพื่อนเดินบ่เกลือสวดมนต์ เกลือเทศ
เขือสวนมนต์พุ่นนะ
เบิ่งหน่วยเต็มเลย
โอ้เสียงหยัง
เล็กน้อยว่ะ
เล็กน้อยจุดประทัด
เอ้ยคือบ่เก็บเบิ่งว่ากินบ่ทันเนาะ
บ่ทันเอาไปกินเลยกิน
พริก พริกเขือ
กินเลย
เก็บบักพริกเกลือก่อน
แซ่บบ่
ไผตูลาวดู
ลูกโดดลูกโดดเอาไปใส่กับไอ้แกงหน่อไม้พี่น้อง
แกงหน่อไม้เดี๋ยวสิแกงหน่อไม้ด้วยครับมีเมนูแกงหน่อไม้ใส่
ใส่เห็ดผึ้งขมค่ะ
ใส่เห็ดขม
เก็บพอได้กิน
เก็บพอได้กินครับพอบ่เอาไปหลายพอได้กิน
พริกนี่เขาสิหอมเนาะ
หอมหอมหวาน
เผ็ด แต่เรื่องเผ็ดนี่เผ็ด <laughs> หอมหวาน
หอมหวาน พี่ผักกระแยงหลายๆให้พี่น้องมึงผักกระแยงกันตะหลายอีหลี
คุณมีแต่ผักขะแยงเลย
นี่ก็แม่นเด้อครับนี่นี่นี่ พี่
อู้ไหนเห็นไหม
มัน ได้ดินดินดีเด้เนาะดินข้างหนองพี่
มีแต่ผักขะแยง
แต่แนวเดียวเลยครับนี่ พี่หลายคัก ก็ซ้ำว่าเกิดตามธรรมชาติเลยเพราะว่าเขามาปลูกไว้น้อยก็แพร่ขยายพันธุ์ดีพูนทางหน้าก็แม่นเด้อพี่น้อง
ก่อนไป จะได้จะเกิด
เออ
เกิดง่ายบ่
มีแต่แนวเดียวเลยครับผมหลายคัก
แต่คันเฮาไปปลูกคักๆก็บ่เกิดได้บัดเนาะไว้ตุลามันเด้อพ่อใหญ่
เอาเลย
เพิ่นให้เก็บเอาเลยเพิ่นเนาะ
เก็บเอาเลย
เก็บไว้เลยบ่ต้องเกรงใจเพิ่น
อืม
เด็ดยอดเขาก็สิปรุงยอดอีก
เสียมีอยู่ครับไม่ได้เอามาเสีย อันนี้เขาก็เสียผมเว้ยมีก็ได้
อ่ะซ้ำนี่ มึงหน่วยอันนี้นะ
ไม่พักนะวะ
หน่วย
ไอ้นี่เอาพ่อเราวะ เอาเลย
พอแล้ว
เดี๋ยวไปเจอกันอยู่บ้านครับทีนี้
เดี๋ยวไป
ชมเมนูแกงหน่อไม้ใส่เห็ดขมว่าสิเป็นหน้าตาสิออกมาแบบใดพี่น้อง
เฮ็ดคมอะไรหรอ
แซ่บ
เห็ดขมเก็บไว้ตั้งหลายมื้อแล้วพ่อใหญ่
อ๋อ
ใส่ช่องฟรีซไว้
ใส่ช่องฟรีซไว้
อืม
พอดี
จ้า
พี่น้องแฟนเพลงเพิ่นว่าอยากเบิ่งแกงอยากให้เฮ็ดแกงหน่อไม้เบิ่งก็เลย <laughs> สิแกงใส่เห็ดขมให้เบิ่ง
อืม อืม
โอ้เอามีด เสียเลย
อืม
ไปเดี๋ยวไปเจอกันอยู่บ้านครับผม
ป้าบัน
เริ่มเมนูกันเลยครับบัดทีนี้
นี่ค่ะ
เครื่อง
ใส่หมดแดงน้ำเด้อพี่น้องนี่ค่ะ
นี่มดแดง
ทั้งไข่ทั้งไม้ปิง
ไอ้ ไปแงมาเมื่อกี้นี่ครับห้าสิบบาท
<laughs> ซื้อเพิ่นค่ะตัวนี้ซื้อเพิ่นเพิ่นมาขายให้
<laughs> ซื้อเพิ่นห้าสิบบาทถือว่าได้หลายเลยเนาะ
อุ้ยได้หลาย
ห้าสิบบาทถ้ายำเนาะคือแซ่บเนาะ
ได้หลายเด้อพี่น้อง
ยำไหม
อืม
ยำ ยำแม่ปิง แซ่บห้าสิบบาทได้หลายครับ ชาวบ้านเพิ่นเอามาขายให้นี่ก็เห็ดขมเด้อครับเก็บ
นี่เห็ดขมค่ะ
แช่ช่องฟรีซไว้เนาะ
เห็ดขมหน่อไม้ป่าค่ะพี่น้อง
นั่นมา ที่ไปหามาเมื่อวานเด้อครับนี่
สิไปซับมาค่ะ พี่น้องว่าแกงให้เบิ่งแหน่ก็เลยสิแกงให้เบิ่งเด้อพี่น้องจิ้มให้เบิ่งพร้อม
เพราะว่าอาหารอีสานนี่เครื่องเครื่องปรุงเขาจะหลายเด้อครับ เครื่องปรุงเขาจะหลาย
ก็ แล้วแต่อันนี้ดอกแล้วแต่เราสิใส่
เออ ถ้าเราใส่ครบเครื่องมันก็แซ่บครับอาหารอีสาน
ค่ะ ก็มี หอมกระเทียมพริกเลยค่ะพี่น้องหอมแดงกระเทียม พริกสด ใส่ลงไปเลย
สิ่งที่ขาดบ่ได้คือกระชายเนาะแกงหน่อไม้เนาะกระชายกับผักขาเนาะ
ใช่ตะไคร้ค่ะก็มีไผ่ตูลาวห้าวลูกโดด
เออ ขาดบ่ได้เลยครับ ลูกโดดตัวนี้พริกพริกเกลือครับหอมจะมีรสชาติหอม
น้ำปลาแดกพี่น้อง ใส่เกลือจักหน่อยค่ะ เขาตำง่ายๆอย่าให้พริกเขากระเด็น
ช่วงนี้เห็ดก็ บ่ทันออกนะครับ แต่ก็บ่ได้เข้าป่านำแหละมื้อนี้เนาะ มื้อนี้บ่ได้เข้าป่าครับว่าบ่ว่าง ก็เลยมาเฮ็ดเมนูให้พี่ให้น้องเบิ่ง ฝนก็ตกมาแรงเติบแล้วก็หยุดไปเลย <laughs> ตกบ่ต่อเนื่องเลยครับฝนนี่
น้ำยะนางนะพี่น้อง
ยำ แกงใส่น้ำยะนางเลย เข้มข้น
น้ำยะนางไอ้ใส่ข้าวเบื่อล่ะค่ะเอาผสม ปั่นมาแล้วเนาะ ขันมาน้ำเขาแล้วค่ะน้ำข้าวเบื่อกับน้ำยะนางนะพี่น้อง ก็จะออกสีสีละค่ะ
บางบ้านเพิ่นก็บ่มีเด้อเนาะยานางเนาะหายากเลยเนาะแต่แถวบ้านนี่ถือว่าหลายครับยานางหลาย
อ่า
เกิดนำฮั้วนำสวนเต็ม บางบ้านมีแต่เครือตดหมา รู้จักบ่เครือตดหมา ย่างใกล้ก็บ่ได้
นี่ค่ะ หน่อไม้ใส่ลงไปเลยค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวไปต้มทีหลัง
ไว้เอาขัน
หน่อไม้ก็ต้มมาแล้วครับ
หน่อไม้นี่ต้มจืดเลยเด้อค่ะ
ต้มจืดแล้วครับ
ซอสจิ้มต้มสองน้ำค่ะพี่น้องให้ให้เขาจืดจะคอยเอามาแกง ใส่ตะไคร้แล้วก็กระชายค่ะ กระชายทุบ พอหยาบๆเนาะ เดี๋ยวน้ำใส่ทีหลัง ใส่เห็ดเด้อค่ะพี่น้อง เน้นๆเลยเนาะ
อืมมดแดง ใส่ทั้งของต่ำทั้งของสูงเลยครับมื้อนี้ <laughs>
เน้นๆเลยค่ะพี่น้อง เนื้อเน้นๆเลยค่ะ <laughs> อืมปิดฝาไว้จักคราวก็ปรุงเครื่องค่ะ อืม สุกแล้ว น้ำปลาแดกค่ะพี่น้อง ขาดบ่ได้คือน้ำปลาร้า เอ้ย
แต่แซ่บอยู่เดะเนาะ
แขนๆเลยพี่น้อง ผงนัวค่ะ น้ำตาลตัดน้อยๆเด้อค่ะพี่น้องให้เขาหวานน้อยๆมีความหวานน้อยๆจ้ะจั่งแซ่บ แซ่บแล้ว น้องลูกโดด ผักกะแยงค่ะ
โอ้
น้ำเปล่า
ฟ้าฮ้องพี่น้องเอ้ย
ผักพี่น้อง
ฟ้าฮ้องตึงแล้วบัดนี้
อีตูลาวตูดีเฮาค่ะใส่ไปเลยค่ะ
เครื่องเน้นๆเลยเด้อครับ
เน้นเลยค่ะพี่น้องโอ้หอมเลย
บ่แซ่บให้มันรู้ไปเบิ่ง
นี่ค่ะพี่น้อง
สุกเรียบร้อยครับ
อืม เอ้ยอาหารบ้านเฮา
เดี๋ยวตัวนี้สิตักแบ่งไปให้
ยำ
ให้แม่เด้อครับแม่ยายแม่เฒ่านั่นแหละ <laughs> เดี๋ยวพี่น้องให้แม่สงสัยว่าแม่ใดน้อ
แม่สาวจิ๋มค่ะ
อืมแม่สาวจิ๋มครับ
แบ่งไว้ให้เพิ่นค่ะพี่น้อง
นี่ล่ะประเพณีอีสานครับสังคมคนอีสานก็ได้หยังก็แบ่งกันกิน ส่งพี่ส่งน้องครับ
เพราะว่าแกงหลายเนาะ
แกงหลาย เอฟ ซี ก็คือบ่ให้ เอฟ ซี กินนำแหน่ เอฟ ซี อยู่ไกลเนาะกินบ่ได้ ถ้า เอฟ ซี เรือนอยู่ติดกันของสิตักให้ซุมื้อเลย <laughs> เราก็สิเทใส่ถาดเลยเด้อพี่น้อง อื้อ ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย กินเบิดนี้ก็ใหญ่ภายในมื้อเดียวโลดแล้วนี่ พูดเสียงฟ้าร้อง
ค่ะ มาพี่น้องมากินน้ำกันค่ะนี่เบิ่ง
อาหารพร้อมแล้วครับ กินข้าวนำกันเด้อครับมื้อนี้เป็นข้าวแลงเด้อครับ
โอ้
มีต้มหน่อไม้พร้อม
นี่ค่ะหน่อไม้ป่าที่สาวจิ๋มกับอาเฉิดไปสับมาเนาะค่ะพี่น้องต้มกับแบงแกงค่ะพี่น้อง
ต้มหน่อไม้ กระตาหนึ่งก็ได้ทำบักหลายนี่ปลาแดกบองนะครับ
ปลาแดกบองแล้วก็สมผักแป้นค่ะขันเองเด้อค่ะ
สมผักแป้นครับผม ว่าว่าสิเป็นมังสวิรัติเลยก็บ่แม่นเนาะมีปลาแดกบองกับไข่มดแดงอยู่ <laughs> มาเด้อครับพี่น้องกินข้าวนำกันครับผมมื้อนี้มีข้าวเหนียวครับนี่ข้าวเหนียว
โอ้ มันกินข้าวเหนียว
เออ กินข้าวแลงเด้อครับมื้อนี้ มาเด้อพี่น้องทั้ง ต่างประเทศทางใดก็มากินนำกันครับมื้อนี้ อาหารบ้านๆเฮา แต่แซ่บหลายพี่น้องเอ้ยปลาแดกบองกับข้าวเหนียวกับผักกับหน่อไม้ มาเด้อพี่น้องกินนำกันครับ ได้เวลากินเลยเด้อพี่น้องมื้อนี้อาหาร
ข้าวน้ำกันเด้อค่ะพี่น้อง
หน่อไม้นะครับ จะมีแจ่วกะปิเนาะปลาทูทอดเนาะเอ้ยกินนำกันก็เข้ากันครับ
เจียวกะปิ นี่มีเจียวปลาแดกบ้อง
ส้มผัก ส้มผักแป้นพี่น้อง
มาพี่น้องมากินน้ำกันค่ะแต่แนวแซ่บๆ
ข้างล่างก็ลูกสาวงามๆงามเด้อพี่น้องเขาบ่กิน เขาบ่กินนำครับเขาสิเฮ็ดกินแต่เขา <laughs> เขาสิมีอาหารของเขา
ทอดลูกชิ้นค่ะ
เขาสิทอดลูกชิ้นกิน
ลูกสาวทอดลูกชิ้น ว่าให้กินก่อนเลยเพิ่นนะ อืม ยำถูก
นำไปยัง
ลูกโดด
มันให้มันเสีย เห็ด เห็ดเผิ่งขม ลืมไปเลยครับว่าเป็นเห็ดเผิ่งขม มันมีความขมเลย
ต้มจนจืดพี่น้อง
พี่น้องหลายคนว่าต้มจะได้ให้มันจืดมันก็มีหลายวิธีเนาะแล้วแต่ผู้ใดที่คิดค้นขึ้นมาได้หรอกครับ
ต้ม ต้มหลายๆน้ำค่ะ
อืมต้มได้หลายน้ำแล้วแช่น้ำปูนเนาะ
แล้วกินสิแช่ น้ำปูนใสด้วยค่ะ
ก็ซอยได้หลายเติบอยู่เด้
แล้วน้ำปูนใสต้มใส่เห็ดเลยค่ะพี่น้องต้มใส่เห็ดก็ได้ค่ะ นี่เราก็ล้างน้ำเราก็ต้มอีกเทื่อนึงค่ะ ต้มให้น้ำปูนใสเขาออก
ปลาแดกบอง คุยเลยเด้อพี่น้อง ใส่ทั้งของสูงทั้งของต่ำนะพี่น้อง ทั้งไข่มดแดงทั้งหน่อไม้ทั้งเห็ด สุดยอดตัวนี้แล้วพี่น้องเลย
เขาแรงพี่น้อง เดี๋ยวกินเลย
หนู สวัสดีจ้าหน่อยสิ ฟ้ามืดมากเลยพี่น้องมาเลย ฟ้าทั้งมืดทั้งน้องแต่ว่าสิตกหรือบ่
อืม อืม
โอ้พี่น้อง ไปแกงกินมันเด้อครับนี่แกงหน่อไม้ใส่เห็ดใส่น้ำยานางโอ้แซ่บว่ะ
ใส่หมดแดงนำ
ใส่ไข่มดแดงถ้ามีไข่มดแดงก็ใส่ไปเลยครับนี่บ่ไข่มดแดงหรอกเป็นแม่เป้งเนาะ
แม่เป่งผสมไข่ล่ะค่ะก็มีไข่นำแม่เป่งนำ
อืม พี่น้อง แซ่บหลาย
อืม ยำถึงแม่เป่งแซ่บค่ะ มันๆพี่น้อง
เอฟซี แล้วคนมันก็สร้างเห็ดเนาะบางทีเพิ่นคอมเมนต์มาในใต้คอมเมนต์นะ บางทีบางคน อาจสิบ่ฮู้เบิ่งคอมเมนต์เป็นบ่ เพิ่นบางทีเราตอบไปบางคน เพิ่นอาจสิบ่ฮู้เบิ่งเนาะแม่นบ่ฮู้เบิ่งบ่คิดว่านะ
อืม มันก็สิเด้ง
สิ
ขึ้น
ก็ได้บางคนเพิ่นอาจบ่รู้นะ ช่วงนี้ก็เห็ดมันบ่ทันออกหลายเด้อครับ
เฮ็ดออกบ่หลายพี่น้องจักมันเป็นหยังเนาะ บ่ทันถึงยามเขาบ่ค่ะเพราะว่าฝนก็ ตกมาเทื่อนึงก็ทิ้งช่วงไปเป็น สองสาม มื้อแดดก็แห้งดินก็แห้งไวค่ะ บัดนี้เห็ดก็เลยออก บ่เต็มที่เนาะออกห่างๆ แต่ก็เห็ดนี่หายหายไปเลยเลยค่ะนี่เลยได้ไปซับหน่อไม้นี่แหละพี่น้อง ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง
สวัสดีจ้ามานั่งเดี๋ยวเร็ว นั่งกลางเห็นไหม เนี่ยมาหวัดดีจ้าก่อน
เอาเอาเอา เอา
หวัดดีจ้าจะมากันแล้ว
บอกสวัสดีก่อน
นี่เอ้า
ลูกสาวค่ะพี่น้อง
สาว นั่งลง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> สำนักเลย
อยากอาย
กินข้าวกันยัง ลูกชิ้นทอด ลูกสาวกินลูกชิ้นทอดกับไข่ดาว ฮอทดอก
อืมไข่หมดแดง ไข่หมดแดงก็มี
คือเผ็ดแต่กินถึงมีบักพริกเม็ดเดียวไหม เผ็ดอย่างแห้งเลย กินปลาแดกอะ
พริกเกลือ เผ็ดอยู่แล้ว
ว่าห้องบึมบึมหายไปใส่ละ
หายจ่อย
คือว่า
ห้องซุมื้อซุมื้อป่า เฮ็ดผึ่งขมบ่ขมพอหน่อยพี่นะ <laughs> ป้านว่าแม่นเฮ็ดผึ่งขม
ผมเลย กลายพันธุ์แล้วเฮ็ดเพิ่นผม
ตามคำขอเลยค่ะพี่น้องพี่น้องว่าให้ แกงหน่อไม้ ใส่เห็ดผึ่งขมให้เบิ่งแหน่ ก็จิ้มกับแกงให้เบิ่งหน่อยเด้อค่ะ ใส่หมดแดงพร้อมใส่ไข่มดแดงแม่เป่งพร้อมค่ะ แซ่บคัก
ยิ้มหยังหนู
หยัง
หึ ยิ้มหยัง
เบิดบ่
โอ้ยใส่กินเบิด
แกงหลายโพดนะ
กินเบิดก็เป็นหนุ่มแล้วบัดนี้ กินบ่เบิดดอก หลายปานนี้กินน้ำจักหน่อยกัน ตะน้ำ
ฮ้อนหลายกินแต่น้ำเบิดมื้อพี่น้อง
เสียบกบห้องละ
ฝนสิตก
กบอยู่ข้างเรือนน่ะห้องดีดี จักมาแต่ไสบุ เห็ดออกหลายๆแม่เนาะ ปีที่แล้วถือว่าเห็ดออกหลายอยู่เด้เนาะ เห็ดละโงกให้เขาเก็บจนว่าเด้ ปีที่แล้วแหม
แต่เดือนนี้ว่าท่านวิธีแล้วแต่เดือนนี้ว่าท่านออกแล้ว
แม่นบ่
ก็ออกเดือนนี้แหละก็ปิดกระป้อยถึงเนี่ย อู้ยามฝนเล็งๆ ดินเปียกๆซุ่มๆ
ปกปิกปกปิก
หอมผักกระแยง กินถึงผักกระแยงหอมค่ะ
พี่น้องสงสงสัยสิไปบ่ไหวแล้วเด้อครับ สิอิ่มแล้ว
คันกินข้าวเหนียวอิ่มไว้เลย
มันพอกินข้าวเหนียวกินบ่ได้หลายครับถ้ากินข้าวเจ้าครับก็สิพอได้อยู่
ข้าวเหนียวอิ่มไว้อีหลี
หน่อไม้ก็บ่ได้กินครับ เอามาโชว์ให้พี่น้องเบิ่งด้วยบ่ได้กินพี่น้อง
กินแกงนะพี่น้อง
กินแกงมา
ใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ เอาไว้กินกับน้ำพริกกะปิเนาะแซ่บ
เนี่ย ใส่ตู้เย็นไว้ยามเราสิกินเราก็มาอุ่นเอา
แจ่วกะปิพี่น้องแซ่บคัก
ถ้า
แจ่วตำบักหุ่งแจ่วป่นก็แซ่บค่ะ
ถ้าสิไปหาพอได้กินก็ได้อยู่เด้อครับหน่อไม้นี่ถ้าว่ามันบ่เอามาหลายแต่แค่พอได้กินก็ได้อยู่ กินเผ็ดๆแล้วเหงื่อออกเนาะ ขนาดยามแลงเด้ แซ่บบ่หนู
แซ่บ
ข้าวเหนียวกับลูกชิ้น ฝรั่งกับอีสานปะทะกันเลยฮอทดอกกับข้าวเหนียว <laughs> เดี๋ยวลาพี่ลาน้องกันเด้อครับผม กินกับบ่เบิดพี่น้องเหลือหลายเติบอยู่เพราะว่ามันอิ่มเนาะ
อิ่ม
มันสิสู้กินให้เบิดก็คือสิบ่ได้เนาะ เดี๋ยวมื้ออื่น
แกงหลาย
สิได้คลิปยังลงยังบ่ทันรู้เด้อครับมื้ออื่นเพราะว่า
หน่อไม้วะ
สิไปหว่านข้าว บ่แม่นสิไปหว่านข้าวหว่านนาบ่หลายครับนาสี่ไร่นี่
ถูก
แต่หว่านบ่โดนดอกก็แล้ว ดำนาผงนะพี่น้องหว่านเอาหว่านเอาชั่วโมงนึงก็แล้ว บางทีหว่านข้าวแล้วจะไปหาซับหน่อไม้เนาะ ถ้าเป็นรอเฮ็ดไข่ก็สิได้ดอกดอกสองดอกสามดอกประมาณนั้นแหละบ่ได้หลาย เดี๋ยวก็ลาพี่ลาน้องกันด้วยครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมด้วยครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้โดยดีเสมอมาด้วยครับผมสำหรับที่มีลาพี่ลาน้องกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หนูสวัสดีจ้ากับลูก
สวัสดีค่ะ
<laughs>